ข้าวก่ำจ้าพี่น้อง หรือว่าข้าวเหนียวดำนั่นเองเนาะจ้ะ อันนี้ก็ได้มาจากบ้านยายเนาะจ้ะ เพิ่นให้มาตอนอันมื้อมานั่นล่ะจ้ะ ได้คนละถุงกับอันน้องเล็กเนาะจ้ะนี่ เปิดแฟลชก็แมบลงล่ะพี่น้องเครื่องร้อนจ้า เดี๋ยวไปพักเครื่องก่อนเนาะ <laughs> ถ่ายบ่ทันได้ใดก็แมบลงแล้วเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยตาสงสาร โทรศัพท์ไม่ได้พักผ่อนเลยจ้ะพี่น้อง สุกแล้วจ้า ข้าวเหนียวดำหรือว่าข้าวก่ำบ้านเฮานั่นเองจ้า ไอทวนทวนควันตุดตัวจ้าพี่น้อง บ่ได้กินนานแล้วเนาะข้าวก่ำ หืม หือว่าจ้ะ มันก็คือข้าวเหนียวทั่วไปเนี่ยจ้ะสิมาหือมาหีหยังเนาะ ร้อนๆเลยจ้า นึ่งสุกใหม่ๆเนาะ เพิ่งเอาออกจากหม้อเนาะจ้ะ เพิ่งจากเอาออกหม้อนึ่ง เอาออกจากหม้อนึ่ง เว้าผิดเว้าถูกแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวก่ำจากบ้านยายนั่นล่ะจ้า นึ่งออกมาเสร็จแล้วก็สิเป็นแบบประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เต็มติ๊บอาญะจ้ะ สิกินเบิดบ่บาด สีสวยเนาะ ปั้นข้าวก่ำติดอ่อนต้อน ปั้นข้าวจี่ติดอ่อนต้อนเขาว่า จักติดหยังล่ะจ้ะ ก็สิติดมือนี่ตั่วเนาะ แนวเอามือจับเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> หาแต่แนวเว้า หาแต่แนวมาเว้าให้หัวเนาะพี่น้อง เว้าให้หัวหรือเว้าให้คิดว่าติ ก็แล้วแต่สิคิดไปล่ะจ้า แนวคนนั่นหลายคนก็หลายความคิดเนาะ ห้ามความคิดกันบ่ได้ ข้อยสะออนสีข้าวก่ำพี่น้องเอ้ย ข้อยก็นั่งแยงอยู่นี่ล่ะจ้ะ นั่งแยงหยังบ่แยงหยัง นั่งแยงข้าวก่ำ <laughs> อิ๊ว บ่มีแนวให้แยงเนาะ ก็แยงข้าวนี่ล่ะจ้ะ